เอาไปกันต่อค่ะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้จากเหตุการณ์ข่าวร้อนของวงการพระสงฆ์มันร้อนฉ่าซะเหลือเกินนะกับเรื่องราวที่เราตามกันอยู่วันสองวันนี้แหละอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมที่หลายคนเคารพศรัทธาคุณเคยไปหยอดตู้เขา10-20 บาทปะล่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเคยค่ะ
อยากจะได้เงินคืนไหมไอ้20 บาทที่หยอดไปอ่ะแหม
พูดไม่เต็มปากเต็มคำ
อธิษฐานขอไปเยอะหยอด 20เราหยอด 20ยังเจ็บอกเจ็บใจคุณผู้ชมขาเพราะว่าอะไรถูกตำรวจเนี่ยเข้ารวบตัวใช่ไหมท่านอดีตเจ้าอาวาสท่านนี้สืบว่ายักยอกเงินวัดไป
แหมคำถาม เอ อ อืม
นำไปเล่นการพนันมูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาทหลายคนตกใจแล้วรู้สึกว่ามันช็อกนะวงการสงฆ์พักนี้
ค่ะ เออ
แล้วก็เกิดความเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาขึ้นมาอันนี้สำหรับบางคนนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกว่าวัดเหรอตอนนี้ขอขับเลยไปก่อนได้ปะไม่อยากเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เกินไป
ไม่อยากไปทำบุญเพราะว่าเงินที่ตั้งใจจะทำบุญเพื่อให้พระสงฆ์นำไปทำนุบำรุงศาสนาเนี่ย
อืม
แต่ว่าพระสงฆ์บางรูปบางคนเนี่ยนะกลับนำเงินเหล่านั้นไปทำสิ่งผิดศีลธรรมแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
เช่นเดียวกันกับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่นะกล้วยเชิญยิ้มแกบอกเลยว่าโอ้ทุกวันนี้กลัวเหมือนกัน
อืม
กลัวว่าเราเนี่ยจะเข้าไปสู่วิกฤตศรัทธาที่มันหมดสักที
เออ
หมดไปแล้วจากการกระทำที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมของคนที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองค่ะแล้วก็เรียกตัวเองว่าพระสงฆ์นี่แหละ
ค่ะ เออ
ก็อยากจะวอนถึงวงการพระสงฆ์นะนักกล้วยแกบอกว่าไม่ได้ฝากวอนแค่เสียงนะ
อืม
ยกมือไหว้ยกแบบสาธุขึ้นหัวเลยนะบอกขอร้องเถอะเมื่อท่านตัดสินใจลาคารวาสมาบวชศึกษาธรรมะแล้วนี่นะช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้ดีงามให้เด็กรุ่นหลังๆรุ่นใหม่ที่เกิดมาเนี่ยให้เขาได้เกิดความเลื่อมใสและก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนาหน่อยเถอะครับ
ครับ
คนพุทธของเราเนี่ย คนที่จะไปให้คนกราบไหว้ ที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยนะพระท่านดีๆก็มีแหละนะครับแต่ไม่ดีก็แฝงตัวเข้ามาเยอะอันนี้น่าเป็นห่วงคือศาสนาเราไม่ได้เสื่อมหรอกแต่คนที่เข้าไป เป็นพระเนี่ยทำให้เสื่อมขอเลยนะครับคุณเจ้า พระท่านดีๆผมก็โมทนาบุญด้วยแต่ พระที่ไม่ดีเนี่ย คิดสักนิดเนาะมีเด็กรุ่นใหม่ๆมีลูกมีหลานเนี่ย จ้องมองท่านอยู่นะครับ
ทำให้เขาศรัทธาเถอะ
ทำให้เขาศรัทธาแล้วสังคมมันจะได้สงบสุขอย่าทำให้วิกฤตศรัทธาหรือศาสนาเสื่อม เพราะตัวท่านเลยเนาะ สาธุ
เออนะ
เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่ตรงใจหลายๆคนนะคุณผู้ชมเช่นเดียวกันกับพี่จิ้มชวนชื่นค่ะแกบอกเหมือนกันว่าไม่กลัวหรอกว่าศาสนาจะเสื่อมเพราะว่าหลวงตาสินทรัพย์ที่เจ้าตัวนับถือเนี่ยบอกอยู่เสมอให้เรายึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ายึดเอาไว้อยู่ไหนอยู่ที่ใจค่ะ
ค่ะ อืม
อย่าไปยึดติดกับตัวบุคคล
ค่ะ
ทุกครั้งที่เจอพระสงฆ์เนี่ยยกมือไหว้ได้
เออ
ไหว้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ต้องไปคิดกังวลใจนะว่าเอ๊ะท่านเนี่ยเป็นพระที่บวชมาศึกษาธรรมะจริงๆหรือเปล่าไม่ต้องไปคิดสงสัยอะไรเลยถ้าเราอยากจะกราบไหว้เนี่ยกราบไหว้ผ้าเหลืองซะอย่างเดียวพอ
อืมๆๆ ค่ะ เออเนาะใจเราบริสุทธิ์นะเชอรี่
คิดแบบนี้จะได้สบายใจส่วนตัวเนี่ยนะเชื่อว่าทุกคนยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ที่ใจเหมือนกันค่ะพร้อมกับอยากจะฝากเตือนสติทุกคนด้วยนะว่าผลของกรรมเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำใครทำอะไรไว้แบบไหนก็ได้รับแบบนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นคิดจะลงมือทำอะไรใช้สติไตร่ตรองเยอะๆนะ
เออ
แล้วก็อดีตหลวงพ่อวัดดังตอนนี้เขาก็ได้รับผลจากการกระทำของเขาอยู่
ค่ะ
พี่จิมแกบอกด้วยนะว่าทุกครั้งที่ พระศึกพี่จิ๋มเนาะพี่จิ๋มแกบอกว่าทุกครั้งที่พระศึกค่ะจะมีความคิดแล้วก็เชื่อว่านั่นคือการหมดบุญวาสนาของเขาซึ่งตอนนี้ทิดแย้มนะฮะเขาก็หมดวาสนาแล้วนะฮะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดที่จะเลิกทำบุญเพราะบุญน่ะใครก็ทำได้ขออภัยนะคะพี่จิ้มค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ยึดติดกับ ตัวบุคคลใช่ไหมให้ยึดในคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพราะฉะนั้นก็ ไม่เสื่อมอ่ะใครทำแบบไหน ก็ได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็รับผิดชอบ การกระทำของตัวเองไป มันก็ ไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมหรอกศาสนาจะไม่เสื่อมหรอกเพราะว่าถ้าใจเราไม่เสื่อมศรัทธาเนี่ยเราใช้ดำรงชีวิตใครยึดถือยึดหลักธรรมก็จะสามารถดำเนินชีวิตไป ในทิศทางของตนเองที่ยึด จะได้ดีมากดีน้อยได้ความสงบแค่ไหนก็สุดแท้แต่ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น
อย่างที่พี่จิ้มชวนชื่นแกบอกนะคุณผู้ชมเนาะทำอะไรไว้ก็ได้รับผลกรรมกันไปแบบนั้น
นี่แหละ ค่ะ กฎแห่งกรรมเชอรี่เธอก็ต้องดูเอาไว้นะเป็นตัวอย่างอ่ะ
อุ๊ย กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ทำอะไรไว้อ่ะคุณผู้ชมค่ะ